มันเริ่มจากระบบเล็กๆนะที่เป็นระบบออเดอร์
ครับ
นะครับคือ take order ผ่านเว็บเนี่ยหรือคือ
อืม
key order ผ่านเว็บเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดา
ครับ
เราก็ทำมาเมื่อประมาณ8ปีที่แล้ว
ครับ
เสร็จแล้วเราก็เริ่มศึกษามากขึ้นนะแล้วก็มาดูว่าปัญหาที่เขาใช้กันจริงๆเขาใช้อะไรกัน เราก็มาพบว่าเอาตั้งแต่แรกเลยนะ
ครับ
เวลาบริษัททำวางแผนความต้องการสินค้า
อืม
นะฮะ ปัญหาของเขาคือเขาวางแผนความต้องการสินค้าเนี่ยก็คือแผนก marketing ก็ต้องบอกว่าผมอยากได้ product นั้นหรือผมอยากขาย product นั้นเท่านั้นเท่านี้
อ่า marketing ก็ต้องไป survey ลูกค้ามาว่าลูกค้าอยากได้แบบนี้มันนี้นี้
ใช่ แล้วเสร็จแล้วเขาก็มากำหนดว่าproduct ตัวนี้ผมจะขาย1 ล้านบาทผมจะขาย
ครับ
product ตัวนี้ผมจะขาย50 ล้านบาทผมจะขายตัวนี้เท่านี้
ครับ
พอเราเอาทั้งหมดออกมารวมกันปุ๊บเนี่ยมันก็เป็นยอดของบริษัท
อืม
ถูกไหมเสร็จแล้วไอ้ภาพที่มันเป็นยอดรวมตรงนี้
ครับ
มันไม่เคยถูกแปลงลงมาสู่เป็นเป้าการขาย
อืม
ถูกไหมฮะ เพราะมันยากนะสมมติบริษัทที่มีสินค้าอยู่ประมาณ500
ครับ
item นะหรือประมาณ 1,000 item เนี่ย
ครับ
หรือ SKU เนี่ยนะการที่เขาจะบอกว่าแต่ละตัวแต่ละตัวแต่ละคนต้องขายเท่าไหร่เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่าย
อืม อืม
คนวางแผนก็วางไป
ซับซ้อนน่าดูเลยตรงนี้
ซับซ้อนมากเพราะไอ้คนวางแผนอยากจะวางแผนเท่าไหร่ก็วางไป
ครับ อืม
ไอ้คนขายอยากจะขายอะไรก็ขายไป
ครับ
แล้วมารู้สึกตัวอีกทีนึงเนี่ยสองตัวมันไม่สัมพันธ์กัน
อืม
ถูกไหมฮะ เราก็เลยจับประเด็น2ตัวนี้แล้วบอกว่าผมทำให้2ตัวนี้มันสัมพันธ์กันดีกว่า
ครับ
นะมันก็เลยเกิดเพิ่มเติมขึ้นมา3เรื่องใหญ่ เรื่องแรกก็คือการทำการวางแผนของแผนกการตลาด
อืม
อันที่2คือการวางแผนการขาย
ครับ
นะแล้วก็อันที่3คือการตั้งเป้าการขาย
อืม
มี3เรื่องก็คือ Marketing Forecast Sales Forecast แล้วก็ Sales Target
ครับ
นะอันนี้เป็นเรื่องใหญ่ๆเรื่องหนึ่ง
ครับ
นะที่เราใส่เพิ่มเข้าไป โจทย์ของเราเนี่ยที่เราใส่อันนี้เพราะว่าเรารู้สึกว่า เมื่อการตลาดเขาวางแผนปุ๊บเนี่ยการตลาดเขาจะรู้ว่าเขาอยากจะผลักดันอะไรเข้าตลาด
อืม ครับ
ถูกไหมตลาดกำลังสนใจอะไรอยากจะเล่นยังไง นะเขาก็จะไปสัมพันธ์กับเรื่องการโฆษณา
คุณไง จับกระแสถูกรวมถึงก็จะไปสร้างกระแสต่อยังไงเออเออ
จากกระแสถูก ถูก ไหมพอเขาเล่นอย่างนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ย
ครับ
ต้องผลักไปให้แผนกขายเนี่ยนะ
อ่ารับลูกเลย
ไป รับลูกไปถึงช่องทางถูกไหม
อ่าใช่
ที่พอไปถึงช่องทางเนี่ยปัญหาที่เจอก็คือว่า สมมติผมเป็นพนักงานขายนะผมเป็นพนักงานขายผมเดินเข้าไปหาลูกค้าเฮีย
ครับ
วันนี้เฮียซื้อตัวนี้หน่อยละกันถูกไหมฮะนั่นคือตัวที่พนักงานขายอยากขาย
อ่า ครับ
แต่ไม่ใช่ตัวที่บริษัทอยากให้พนักงานขาย
อ่า
มันต่างกันนะต่างกันนะ
คือ บางตัวเนี่ยเซลล์ผลักตัวนี้เพราะว่าค่าคอมดีกว่า
ถูกนะก็มีปัญหาเรื่องค่าคอมถูกไหมซึ่งค่าคอมจะเป็นอีกเรื่องนึงซึ่งสำคัญมากเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
แล้วก็ผลักตัวนี้ไปเรื่อยๆเออ ครับครับ เออโอ้ โห
นะแต่ว่า โจทย์ใหญ่คือทำยังไงที่จะทำให้เมื่อแผนก marketing บอกว่าเฮ้ยนายขายตัวนี้นะฮะ
อืม
ให้กับ ช่องทางของ you เนี่ย
ครับ
1 ล้านบาท
อืม
พนักงานขายก็ต้องไปผลักตรงนี้ให้ได้1 ล้านบาท
อ่า
ถูกไหมเพราะฉะนั้นตรงนี้มันจะสัมพันธ์กันทั้งยวงเลย
ครับ
ที่ผ่านมาหลายบริษัทที่ใช้เนี่ยเขาใช้ Excel กัน
อ่า
พอใช้ Excel กันคนวางแผนก็วางด้วย Excel เวลาส่งมาถึงตรงนี้มันเป็นคนละเรื่องกันก็ต้องมานั่งทำใหม่
ครับ ใช่
โอ้โหเป็นกระบวนการที่ซับซ้อนจริงๆ
อืม
นะเราก็เลยบอกงั้นผมทำตรงนี้ให้
ครับ
นะลากตั้งแต่ลงไปถึง sales target เลยนะเป็นพนักงานขายแต่ละคน
อืม ครับ
เพราะพนักงานขายแต่ละคนแต่ละคนเขาจะรู้เลยว่าเดือนนี้เขาต้องขายสินค้ากลุ่มไหน
โอ้โหมีกำหนดเป้าชัดเจนเลย
ชัดเจนมาก
เออถือถ้าเป็นภาษาราชการก็ต้องบอกเป็น KPI เลย
KPI ถูกถูก KPI
<laughs> ใช้ไม่ได้ตาม KPI ไม่ขายราคาตัวนี้
ถูก กราฟขึ้นกราฟขึ้นกราฟขึ้นมีกราฟขึ้น
ครับ
ทีนี้พอเราเริ่มใส่ตรงนี้เข้าไปมากขึ้นมากขึ้นใช่ไหม
ครับ ครับ
แผนกขายเขาก็บอกเฮ้ยมัน work นะ
อืม
มันเริ่มสัมพันธ์กันละ
อืม
ทีนี้เราก็จับเอาเรื่องนี้ไปสัมพันธ์กับเรื่องของการ take order
ครับ
การ take order ก็ต้องสัมพันธ์กับเป้า
อืม
ถูกไหมเราก็จับสองเรื่องนี้มาผสมผสานกัน